ความเชื่อโบราณหรือแบบสิ่งที่พ่อแม่เนี่ยชอบพูดกับเรามาตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม อืม
นั่งรถไปกับที่บ้าน
อืม
พ่อลุง
อืม
ลุงดูลุงสิพ่อบอกว่าจะชี้ลุงเดี๋ยวนิ้วกุดห้ามตัดผมวันพุธทำไมอ่ะ
อ๋ออันนี้ได้ยินมาว่าในสมัยก่อนโบราณอ่ะวันพุธเป็นวันตัดอ่ะปลงเขาเรียกว่าพระเกศาป่ะไม่รู้ใช้คำราชาศัพท์ไม่รู้อะไรเป็นการตัดผมของพระมหากษัตริย์ฉะนั้นก็ไม่ให้คนทั่วไปตัดผมวันเดียวกับท่าน
ถูกแล้ว จิ้งจกทักจิ้งจกทักไงทักไง
จิ้งจกทักเป็นไงน้องสาว <laughs> จิ้งจกทัก
เฮ้ยคนละทักกัน ไปไหนวันนี้อย่างเงี้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกครั้งในรายการ
What the fuck
รายการที่จะหยิบเอาข้อเท็จจริงมาพูดคุยกันแล้วคุณจะลองว่า
What the fuck
ไปกับพวกเรานะครับวันนี้อยู่กับผมครับเข้มชาวบ้านหนึ่งและ
อาจารย์ดร.ตฤณ โพธิ์รักษาครับนักอาชญาวิทยาครับ
แล้ววันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องโบราณเค้าว่าไว้
เฮ้ยคำนี้ได้ยินบ่อยมาก
แต่ก่อนที่จะเข้าไปคุยเรื่องโบราณเค้าว่าไว้อันนี้โบราณไม่ได้ว่าแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราก่อนเข้าไปฟังหรือรับชมนะครับเนื้อหาจากพวกเราในวันนี้
เออขอร้องขอความกรุณาครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ
มา
ความเชื่อโบราณหรือแบบสิ่งที่พ่อแม่เนี่ยชอบพูดกับเรามาตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม อืม
อย่างเช่นอันนี้ที่โดนบ่อยก็คือเฮ้ยขับรถอยู่นั่งรถไปกับที่บ้าน
อืม
พ่อลุง
อืม
ลุงดูลุงสิพ่อบอกว่าจะชี้ลุงเดี๋ยวนิ้วกุด
อ่า
ทำไมอะด็อกทำไมชี้ลุงแล้วนิ้วจะกุดได้ครับ
ก่อนอื่นเนี่ยรุ้งเกิดจากหลังฝนตกใช่ไหมมันก็การหักเหของแสงกับความชื้นในอากาศเนี่ยหาความเชื่อมโยงกับนิ้วกุดไม่ได้เลย
ให้ผมเดานะ
อืม
ถ้านึกถึงภาพนิ้วกุดก็คือถ้าสมัยก่อนคุณนั่งรถไฟรถบัสแล้วหน้าต่างเปิด
อืม อ่า อืม
ลุงชี้รถไฟสวนมาปึ๊บนิ้วขาดนิ้วกุด
นิ้วขาด กุดจริง
<laughs> อาจจะไม่ได้กุด้ที่นิ้วนะ
งั นแสดงว่าพ่อนั่งเสาไฟฟ้านิ้วก็กุดได้เหมือนกัน
ได้
แต่ไม่อยู่ในโบราณเค้าว่าไว้ใช่ไหม
ไม่อยู่
อื ม
อันนี้ผมว่าถ้าย้อนกลับไปเนาะสมัยก่อนเดินทางด้วยรถไฟรถบัสกันเป็นหลักเนี่ยเวลาชี้นิ้วออกนอก
อืม อืม มันน่าจะเป็นแบบนั้นเนาะ
หน้าต่างมันก็เลยทำให้นิ้วกุดได้
เออหนุกอะเอาอีกเอาอีกมีอะไรอีก
อะไรดิห้ามตัดผมวันพุธทำไมอ่ะ
อ๋ออันนี้ได้ยินมาว่าในสมัยก่อนโบราณอะวันพุธเป็นวันตัดอะปลงเขาเรียกว่าพระเกศาป่ะไม่รู้ใช้คำราชาศัพท์ไม่รู้อะไรเป็นการตัดผมของพระมหากษัตริย์ฉะนั้นก็ไม่ให้คนทั่วไปตัดผมวันเดียวกับท่าน
ถูกแล้ว อ๋อก็เลยเอาเรื่องแบบว่าห้ามตัดผมวันพุธมา
โดยที่ไม่มีสร้อยอะไรต่อท้าย
มีไหม
ไม่มี
ผมว่ามีอ่ะเพื่อนๆห้ามทำไมถึงห้ามตัดผมวันพุธ
นั่นสิ
ลองเม้นมาให้พวกเราหน่อย
ครับต่อมา
หรือว่า มีอะไรห้ามเหยียบธรณีประตูวัด
พูดถึงประตูเอาซะหน่อยในประตูก็ต้องมีบ้านนะครับนึกถึงบ้านสำเร็จรูปนึกถึง BC House Real Estate นะครับได้ทุกขนาดได้ทุกแบบมีทั้งสำเร็จรูปแบบมาตรฐานกับตามไซส์ที่คุณต้องการนะครับนึกถึงบ้านสำเร็จรูปนึกถึง BC House Real Estate ครับ
ขอบคุณไว้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้เขาส่งจากกรุงเทพได้กี่ร้อยโลนะ
200ป่ะ
200โลเลย
ถ้าอยากได้มากกว่านั้นติดต่อ BC House Real Estate และ
เกินกว่านั้นก็ส่งได้แต่ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยนะครับ
ถามเองเลยครับต่อราคาเองครับเพราะว่าผมโฆษณาให้แล้ว ที่เหลือทำเองนะครับ
ต้องขอบคุณสปอนเซอร์เราอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
กลับมาทำไมถึงห้ามเหยียบธรณีประตูวัด
เขาบอกว่าถ้าเหยียบธรณีประตูวัดแล้วจะ
เป็นผีเหรอตายแล้วแบบ
ไม่รู้อ่ะ รู้แต่ว่าเป็นอะไรที่มันไม่ดีอ่ะจะตายโหงจะอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วแต่ว่าทำไม
อืม อืม กลัวพังปะ แบบเหยียบเยอะๆแล้วแบบเดี๋ยวไม้
จะสะดุดเปล่า
อ๋อสะดุดล้ม
กลัวให้ระวังแน่เลยให้ระวังเวลาก้าวเดี๋ยวมันจะสะดุดแล้วก็ปากแตกมั้งอันนี้เดาเองนะครับเพราะว่าต้องไปถามใครอ่ะ
อ๋อ อืม
พระ
พระหรือไม่ก็คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
อ่ะเรื่องนี้ไม่ได้เพราะขนาดถามยายว่ากระสือมีจริงไหม <laughs> ยายบอกว่ามีอย่าลบหลู่เด้อ
<laughs> เด้อ
ก็เลยแบบ
คนที่ไหนเด้อ
คนเพชรบูรณ์นะครับ
คนเพชรบูรณ์นะครับ
นั่นแหละก็คือปู่ย่าตายายเขาอาจได้ยินมาอีกทีนึงแล้วเขาก็ทำตามๆกันมาไม่รู้ความหมายแต่เราเป็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเราเป็นคนยุคใหม่เราต้องหาข้อมูลเราต้องอธิบายเป็นเหตุเป็นผลได้เป็นที่มาของคลิปตอนนี้
อืม ผมเดาว่าน่าจะเป็นการถ้าเหยียบเยอะๆไม้มันสึก และอาจจะทำให้โครงสร้าง
แต่ว่ามันบวชมานานแล้วนะ
ฮะ <laughs> เดี๋ยวคนละสึกเฮ้ยโอเคครับอีกอันหนึ่งอันเนี้ยพ่อบอกก็คือถ้าเวลาเราเด็กๆเล่นอ่ะฟันน้ำนมมันหลุดเนาะอยู่ดีเดินสะดุดหรือว่าอยู่ดีฟันโยกจับจับจับหลุดอ้าวพ่อบอกว่าให้เอาฟันเนี่ยถ้าฟันล่างเนาะโยนขึ้นบนหลังคา
อืม อืม อืม
ถ้าเป็นฟันข้างบนอ่ะให้ฝังดิน
ถ้าบ้านไม่มีหลังคา
ก็ปาหลังคาวัดอ่ะ
เอ้าเนี่ยสร้างสิ่งสกปรกมลภาวะเพิ่มอีกแล้ว อันเนี้ยน่าจะเป็นเหตุผลเป็นการเรียกร้องความสนใจจากเด็กที่เห็นเลือดอะเลือดออกหรือเด็กกำลังกลัว
อืม อ๋อหาอะไรให้ทำอย่างเงี้ยเหรอ
ให้มันไปโฟกัสอย่างอื่นเด็กจะได้ไม่แง่ไงแบบฟันหลุดเอาไปไว้แต่ถ้าเป็นฝรั่ง
อืม อ่า
เขาจะให้เอาไว้ใต้หมอน
อ๋อ Fairy Tooth
Tooth Fairy
Tooth Fairy
Godmother อะไรสักอย่างเนี่ยจะมาเปลี่ยนขนมเปลี่ยนจากฟันเป็นช็อกโกแลตหรือเหรียญพ่อแม่ของเด็กก็จะแอบเอาฟันใต้หมอนไปเปลี่ยนเป็นช็อกโกแลตให้เด็กเด็กก็จะแบบเอ้ยตื่นเต้นฟันร่วงแทนที่จะ
อืม อ่า เฮ้ยแต่เคยเห็นนะในซีรีส์เด็กไม่ยอมนอนพ่อก็เข้าไปเปลี่ยนให้ไม่ได้สักทีจนถึงเช้าเด็กไม่นอนเลยรอ
รอ Fairy Tooth
Tooth Fairy อ่ะ Fairy อ่ะสักอย่างมาตอนเช้ามาทั้งคืนแต่ว่าไม่มาเพราะว่าเด็กไม่ยอมนอนพ่อก็เลยเข้าไปเปลี่ยนให้ไม่ได้
สักอย่าง มันมีเด็กที่อยากได้ช็อกโกแลตเพิ่มถอนฟันตัวเองไหม
มันมีที่ไม่ขโมยฟันคนอื่นมาไว้ใต้หมอนน่ะ
นี่เป็นหนังอีกแล้วเหรอ
เออเคยเห็นอยู่
ก็คืออยากได้ช็อกโกแลต
อยากได้ขนมอยากได้ช็อกโกแลตอ่ะ
เอาจริงป่ะความเชื่อมันเป็นดาบสองคมนะคือเราต้องอธิบายให้เด็กฟังอะ
อืม
ว่าเพราะอะไรถึงทำแบบนั้นไม่งั้นเด็กจะทำแบบเนี้ยยัง
เข้าใจผิดใช่ไหม
ไม่ถึงวัยที่ฟันจะร่วงอะไปเอาครีมมา
เออ
พี่ชายนอนอยู่ดึง
เออไปเอาฟันน้องสาวเนี่ยไปถอนฟันน้องสาวหมดแล้วก็มาซ่อนไว้ใต้หมอนตัวเองอ่ะ
พ่อเปิดมาอ้าวร้อยฟันฟันร้อยซี่อ้าว
เนี่ย
ยังไงวะ
เมื่อวานก็หลุดวันนี้ก็หลุดมึงไม่เอาฟันใครมา
สรุปอธิบายให้ลูกฟังครับถ้าบางทีมันไม่ make sense เด็กสมัยนี้ฉลาด
อืม
เขาจะไม่เชื่ออะไรที่มันเป็นโบราณเค้าว่า
อ่ะ
เด็กสมัยนี้ถามว่าโบราณคือใคร
ใครคือโบราณ
แล้วโบราณคือแม่รู้จักได้ไงตอนนี้เราเป็นผู้ใหญ่ยุคใหม่เนี่ยเราต้องอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ให้เด็กฟังเพราะเด็กรุ่นใหม่เชื่อคนยากนี่เป็นอาจารย์เจอนักศึกษาไปเล่นมุกอะไรแบบนี้นักศึกษาไม่ได้นะโดยเฉพาะนักศึกษาวิทยาศาสตร์พวกแพทย์อะไรอย่างเงี้ยแพทย์ก็จะแบบไม่เข้าใจ
อืม ด็อกเตอร์พูดอะไรเนี่ย
ฉะนั้นเราต้องมี ข้อมูลอย่างแน่นเปรี้ยเลยเวลาอธิบายให้เด็กรุ่นนี้ฟังนะครับ
อืม
มีความเชื่ออะไรอีก
ห้ามเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืนเพราะว่าเดี๋ยวผีจะมาลักพาตัว
ผีจะเอาไปซ่อน
เออก็นั่นแหละเอาไปซ่อนกับลักพาตัวเหมือนกัน
ใช่ไหม งั้นแสดงว่าผีกำลังเล่นกับเราอยู่
ก็เราเล่นกับเพื่อน
แต่ผีมาเล่นกับเราเพิ่มใช่ป่ะ
อืม
เอาจริงง่ายๆเลยกลางคืนมันมืด
อ่า
เดี๋ยวเขาหาเด็กไม่เจอไปเล่นตามป่าตามอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายขึ้นนี่น่าจะเป็นเหตุผลว่าทำไมห้ามเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืนอันนี้ผ่านไปอันนี้ง่าย
อืม ง่ายเหรอโอเคจิ้งจกทัก <laughs> เขาบอกว่าถ้าจิ้งจกทักอย่าออกจากบ้านอย่าออกนอกบ้าน
เอาจริงป่ะจิ้งจกทักอย่าออกจากบ้านแล้วถ้าบ้านมีป่าแล้วจิ้งจกเยอะไม่ต้องทำงานหรอจิ้งจกทัก
อืม จิ้งจกทักไงทักไง
เป็นไงน้องสาว
เฮ้ยคนละทักกัน <laughs> ไปไหนวันนี้อย่างเงี้ย
จิ้งจกทักเอาจริงจิ้งจกทักมันไม่ค่อยมันเป็นความเชื่อโบราณที่ได้ยินจนปัจจุบันจริงนะ
อืม
มันหาเหตุผลไม่ได้อ่ะก็ไม่รู้จะ
จิ้งจกร้องจริงๆทำไมจิ้งจกถึงร้องอ่ะ
มันหิวมั้ง
เอออาจจะร้องทักทายกันเองไหม
มีอีกมีไงทั้งจิ้งจกมีทั้งตุ๊กแกเลยตุ๊กแกร้องตอนกลางวัน
แล้วคุณอยู่ในคอนโดอ่ะไม่มีตุ๊กแก
ถ้าคอนโดมีตุ๊กแกเนี่ยมาจากไหนอยู่ใกล้ป่าหรืออะไร
จริงๆคอนโดผมอ่ะ
มีตุ๊กแกเหรอ
มีตุ๊กแกเว้ยวันนั้นผมไปเดินรอบคอนโดอ่ะ
ปล่อยให้มันโตจนใหญ่เลยเหรอ
แล้วมันมีตุ๊กแกเกาะอยู่ที่ผนังสักตึกหนึ่ง
อืมแล้วมันร้องปะ
มันไม่ร้องเพราะถ้าร้องอ่ะเมียผมวิ่งหนีไปละ
โดนจับ
เมียผมวิ่งแต่ว่ามันไม่ร้องเว้ยแต่จังหวะนะเออเล่าเลยตุ๊กแกเนี่ยคือวันนั้นอ่ะก็คือผมไปเดินรอบคอนโดออกกำลังกายตอนเย็นแล้วข้างๆคอนโดมันก็จะมีปลูกต้นไม้สูงๆไว้แต่มันจะมืดๆหน่อยนะผมก็ชะเง้อมองขึ้นไปข้างบนแล้วก็แบบ
อืม อืม อืม
นั่นไม่ใช่จิ้งจกธรรมดานั่นมันคือตุ๊กแกแต่ถ้าบอกเมียเมียจะไม่เดิน เมียจะแบบ
ยังไม่เห็นใช่ไหม
เออเมียไม่เห็นเมียค่อยมารู้ที่หลังหลังจากเดินเสร็จไปหลายวันแล้วค่อยมาบอกเออก็เห็นตุ๊กแกนี่หว่าน่ากลัวคือถ้าบอกเมียปุ๊บใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่
อืม ใหญ่ยัง ตาเป็นแบบนี้เลยปะ
แบบนั้นเลยแบบในรูปเลยเอารูปขึ้น YouTube ได้ไหม
ได้เอารูปนี้
แล้วคนผู้ชมกลัวตุ๊กแกกันไหมครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปแล้วนะครับตาม 21
ไม่เป็นไรกลัวหรือไม่กลัวก็ขึ้นอยู่ดี
<laughs> โอเคก็นั่นแหละแต่ว่าที่มันพีคคือหลังจากเดินอ่ะผมก็แชงเงอแล้วเห็นแล้วอยู่ตรงนั้นสักพัก
อืม
แม่งวิ่งเข้าไปในระเบียงของห้องนั้นน่ะ
เขาเลี้ยงเปล่า
เขาเลี้ยงตุ๊กแก
ไม่ปัจจุบันเนี้ยมันเป็นสัตว์ exotic ตุ๊กแกหางอะไรอะหางอ้วนอะ
อืม อืมหางใบไม้ไอ้นี่มันรูปเหมือนใบไม้ใช่ไหมตุ๊กแกทะเลทรายอย่างเงี้ยแต่นี่มันคือตุ๊กแกตุ๊กแกบ้านตุ๊กแกป่าเลยอะ
เออ ตุ๊กแก อะไรก็ไม่รู้อะมันเป็นสัตว์เลี้ยง สีมันก็สวยดีนะสีฟ้าส้ม
อืมเอ้ยผมไม่กลัวไม่เป็นไร
อืมแต่ว่าอันเนี้ย
จิ้งจกเอออ๋อ
อืม
อ๋อมีคนกลัวจิ้งจก
ไม่ได้กลัวแค่ไม่ชอบนะครับ
โอเคห้ามนั่งทับหมอนเพราะจะเป็นฝีที่ตูดบอกเด็ก
จริงๆนะหมอนนะมันอยู่ใกล้หน้าอยู่ใกล้หัวคิดว่ามันควรจะสะอาด
อืม อ่า
การนั่งทับมันน่าจะเด็กอ่ะมันเล่นโซนอ่ะไปวิ่งนั่งตรงนู้นตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องความสะอาดและพวกไฮจีนมากกว่า
อ๋อแต่จริงๆตอนสัก4-5 ขวบสมมติเด็กนะ
อืม
ผมยังไม่รู้เลยว่าฝีคืออะไรแล้วห้ามแล้วกูแล้วระวังจะเป็นฝีที่ตูดกูจะกลัวไหมเพราะกูไม่รู้ว่าฝีคืออะไร
อืม <laughs> ฝีทุกวันเนี้ยมันยังไม่รู้เลยอะฝีเป็นแล้วมันเลวร้ายขนาดนั้นเลยเหรอแต่รู้แต่ว่าฝีมันไม่เหมือนสิวว่าฝีมันต้องไปผ่าออกหรือว่าปล่อยให้ยุบเอง
อืม ฝีเป็นสิวที่ใหญ่ขึ้นอย่างนี่เหรอ
ฝีกับสิวหัวช้างก็คือไม่รู้อ่ะ
อืมเดี๋ยวขึ้นรูปแล้วกัน
อืมฝีอะนะ มีอะไรอีก
เฮ้ยอันนี้ผมชอบโบราณว่าไว้อย่าบอกใครนะเก็บไว้กันเองสองคน
มึงไม่เก็บไว้กับตัวเองอะโบราณว่ามึงเก็บไว้กับตัวเองกลืนกับให้มันตายไปกับมึงเลยที่พอพูดอย่างเงี้ยสมมติว่าเราเป็นสายลับใช่ป่ะเรากำลังจะตายแล้วเรารีบมาบอกความลับเข้มเว้ยเพราะว่าคราวนี้มีผู้เสี่ยงภัย2คนโบราณว่าไว้เก็บไว้อย่าแชร์ฉะนั้นเรื่องนี้เราไม่ต้องแชร์ไม่ต้องดูแล้วอะ
อืม อืม <laughs> เดี๋ยว โบราณว่าไว้อย่าบอกใครนะ
ทุกวันเนี้ยวลีเนี้ยยังใช้จนปัจจุบันแก
พอบอกแล้วเป็นไง
รู้ทั้งบริษัท
แกอย่าบอกคนอื่นนะ
เรื่องเนี้ยเราบอกแกคนเดียวนะแกอย่าไปพูดต่อนั่นเท่านั้นแหละเหมือนไปบอก
อืม
Google Earth อ่ะ
<laughs> กูก็เอิร์ธเลยเหรอ
อย่าบอกใครนะแต่มันสนุกนะเรื่องนี้เคยลองกับ
เท่ากับ
community ที่ทำงานเนาะ
อืม
สมมติว่าแต่งเรื่องขึ้นมาเลยเช่นคนนี้ได้รถใหม่มาเพราะว่าถูกลอตเตอรี่แต่ไม่บอกใคร
อืม
พูดให้นาย A ฟัง
อืม
แล้วก็บอกอย่าบอกใครนะ
อืม
ถ้าเรื่องนี้แพร่งไปมีแค่ A เท่านั้นที่พูดเรารู้เลยว่าคนนี้เก็บความลับไม่ได้
อืม
ส่วนเรื่องที่จะบอก B ถ้าสงสัย B ว่า B อ่ะชอบเอาเรื่องเราไปบอกคนอื่นพูดอีกเรื่องนึง รู้ป่าวว่าคนนี้แต่งงานมา4 ครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยนี่เป็นวิธีเช็คคนเลยนะเนี่ยเฮ้ย
ถูกต้อง เคยทำมาแล้วที่ทำงาน
ได้ผลไหม
รู้เลยว่าใครเป็นคนต้นเรื่อง ฉะนั้นเอาไปใช้ได้นะครับโบราณไม่ต้องว่าไว้ผมเนี่ยแหละว่า
อืม ง่ายๆเลยตัดคำว่าโบราณทิ้งแค่คำว่าอย่าบอกใครนะอย่าแชร์ใครนะ
อย่าบอกใครนะว่า
อย่าแชร์
อย่าแชร์
อย่าแชร์ช่อง What the Fact นะครับ <laughs> ไม่
เดี๋ยวคน follow เยอะ
เดี๋ยวคนไม่แชร์จริงทำไง
คนเขารักเราเขาแชร์อยู่แล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอีกรอบหนึ่ง
มีอีกไหม
<laughs> มีอีกเมื่อกี้ชี้ลุงแล้วนิ้วกุดอันนี้เต่ากัดนิ้วแล้วต้องรอฟ้าผ่าเต่าถึงจะปล่อย
มา ถ้าโดนกัดหน้าร้อน
ก็ถือไว้ถือเต่าไว้จนถึงหน้าฝน
แล้วระหว่างถือต้องให้อาหารมันด้วยไหม
ต้องเลี้ยงเต่าไปด้วยเลยใช่ไหม
เพราะถ้าเต่ากัดนิ้วเราแล้วมันจะเคี้ยวข้าวได้ยังไง
ก็เคี้ยวนิ้วเรา
อ้าว
ถูกไหม
เนี่ยมันไม่ make sense แต่เมื่อกี้ไปอ่านมาทำยังไงให้เต่าหายกัดอ้าปากเนาะเอาสิ่งของอ่อนนุ่มถูจมูก
อ่ะ เหมือนให้มันจามเงี้ย
หรือกดหัวลงน้ำหรือ
เต่าจมน้ำ
กดหัวกู้หรือหัวเต่าตอนแรกสมมติอ่านไม่เคลียร์เต่ากัดไอ้
กดหัวลง
เอาหน้า กดหัวตัวเองลงน้ำ
เอาหัวลงน้ำสรุปตาย
เขาบอกว่าเต่าถ้าอยู่ในน้ำมันจะอ้าปากหรือว่าเอาน้ำอุ่นรดหัว
อ๋อ อืม
ใครหัวเต่านะครับไม่ใช่หัวเรา
หัวเต่า น้ำร้อนเลยได้ไหมเต่าต้ม
ไม่ได้เอาง่ายๆมันน่าจะเป็นวิธีไม่ทรมานสัตว์ด้วยไง
อันนี้กลับมาแบบทางการแพทย์นิดนึงให้มันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เพิ่มเข้ามามีใครเคยได้ยินไหมว่าถ้าเราเป็นคางทูม
ดูซิ
<laughs> ให้เขียนเสือที่แก้มแล้วจะหายเป็นคางทูม
นอกจากเขียนเสือนอกจากวัวจะกลัวแล้วคางทูมยังหายไปอีกต่างหากนะครับ
ทูม คางทูมเป็นวัว
โบราณว่าไว้แบบนี้ใช่ไหมคำตอบคือไม่จริงนะครับคางทูมเกิดจากไวรัสในกลุ่มพารามิกโซไวรัสไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะติดต่อได้ง่ายมากทางการสัมผัสฝอยละอองจากผู้ป่วยทำให้ต่อมน้ำลายข้างหูและใต้คางครับเกิดการอักเสบบวมดังนั้นการป้องกันคือฉีดวัคซีนจ้า
ใช่
ไม่ใช่เขียนเสือจ้า
เออแล้วทำไมสมัยก่อนถึงให้เขียนเสือ
ก็ไม่รู้เป็นวิธีการปลอบใจคนที่เป็นไปแล้วมั้ง
หรือว่าแบบเพราะมันบวมก็เลยเขียนเสือให้มันให้เราโฟกัสอย่างอื่นแทนนี้หรอ
ก็เลยต้องนวดป่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ
เฮ้ยแบบผมเจอหน้าด็อกเฮ้ยทำไมมีเสืออยู่ที่แก้มไม่
แทนที่จะทักว่าคางทูมใช่ไหม
เออใช่
หรอ
เออหลอกเป็นการแบบ
แล้วทำไมต้องรูปเสือ
เพราะ เขียนเสือแล้ววัวจะกลัว <laughs> อะไร
ไม่มีความเชื่อมโยงแกะเชื่อมโยงได้ศูนย์
โอเค
ผ่านไปก็คือไม่จริง
ไหนแบบมีเรื่องโบราณอื่นๆที่เรายังไม่ได้พูดถึงแล้วเพื่อนๆอยากแชร์ลองพิมพ์มานะแต่ว่าผมยังไม่หมดนะเอาเรื่องอะไรอีกเขาบอกว่ามีผึ้งมาทำรังในบ้านแล้วจะโชคดี
นี่ โชคดีหรือโชคร้ายเดินผ่านผึ้งต่อยตายอย่างเงี้ยไปทำงานไม่ได้มันโชคดียังไง
ก็บ้านคุณอาจจะแบบอุดมสมบูรณ์ไหมมีเกสรมีดอกไม้เพื่อให้ผึ้งเนี่ยบินไปไม่ไกลแล้วก็
เอางี้โชคดีของผึ้ง
แต่
ไม่โชคดีของเราเพราะว่าถ้ามันขยายขนาดไปเรื่อยๆอ่ะมันเป็นนอกจากไม่สวยงามแล้วมันไม่สะอาดแล้วก็มันเป็นเรื่องความปลอดภัยของเด็กตัวเล็กๆด้วยนะ
เพราะเราโดน อืม อ่าใช่บางคนแพ้ผึ้งแบบแพ้ถึงแบบโดนต่อยแล้วตายเลยนะ
แน่นอน และยิ่งใหญ่ยิ่งกำจัดยากอ่ะฉะนั้นผึ้งมันทำรังที่บ้านน่าจะไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับแต่อาจจะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ได้อย่างหนึ่ง
อืม อ่าใช่
มีอีก
มีผมต่อเลยห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืนเพราะว่าความเชื่อเนี่ยเขาบอกว่าโบราณบอกว่าจะเป็นการกวาดเงินกวาดทองออกจากบ้าน
กูกวาดฝุ่น
แต่ว่าเขาเชื่อว่าเป็นการกวาดเงินกวาดทองคือทำไมเขาถึงห้ามไม่ให้เราทำตอนกลางคืนดีกว่า
น่าจะเป็นเพราะว่ามันมืดเดี๋ยวไม่สะอาด
อืม
แล้วก็ตอนโบราณ
อ่าใช่โบราณสมัยก่อนนะให้ผมเดานะก็คือเราใช้ตะเกียงเราใช้เทียน
จุดเทียน
ในการแบบให้แสงสว่างในบ้านแล้วถ้าเราไปกวาดเนี่ยไอ้ดอกหญ้าเนี่ยของไม้กวาดมันไปโดนไฟมันติดไฟง่ายพวกเนี้ย
ไฟไหม้
ไฟไหม้บ้านตอนกลางคืนอีก
ฉะนั้นก็คือเป็นการป้องกันอุบัติเหตุเพลิงไหม้นั่นเอง
อืม ก็เลยออกกุศโลบาย
ว่าอย่ากวาดบ้านตอนกลางคืนครับ
อือหืออันนี้ชอบมากเวลานอนนะห้ามหันศีรษะไปทางทิศตะวันตกเพราะถือว่าเป็นทิศของคนตาย
ถามจริง
อืม
แล้วที่โรงพยาบาลอ่ะห้องดับจิตอ่ะเขาดูทิศก่อนเขาออกแบบห้องไหม
ไม่รู้
เราว่าอันเนี้ยใช้ไม่ได้ในปัจจุบันเพราะว่าเราไปห้องดับจิตมาหลายที่
<laughs> อืม
เขาไม่ได้สนใจเรื่องทิศทางเขาสนใจเรื่องการจัดระเบียบ
อือหือ
ของศพ
อืมแล้วถ้าอย่างเงี้ยเราไปเที่ยวต่างประเทศอะแล้วเตียงหันไปทิศตะวันตกอะ
มึงเข็นไหมล่ะ
ก็ต้องเปลี่ยนนะ
มึงย้ายไหมล่ะ
เออทำไมอะหรือว่า ผมคิดว่าอย่างนี้ถ้าทิศตะวันตกอะคือทิศที่แดดมาตอนเย็นใช่ไหมแล้วมันจะเป็นแดดที่มันร้อนการที่นอนหันหัวไปทางทิศตะวันตกอะหมายความว่ามันจะร้อน
เขาบอกว่าห้ามอ๋อ
ห้ามไงห้ามห้าม
ถ้าเราหันหัวไปทางทิศตะวันตกนั่นหมายถึงเท้าเราจะไปทิศตะวันออกไง
ใช่
แล้วพอพระอาทิตย์ขึ้นมันก็จะแยงตาเรา
ก็ถูกแล้วอะก็ห้ามไงอ่ะเออก็ถูก
ไม่แล้วแยงตาทำไมไม่ดีเช้ามันก็ควรตื่นปะหรือมันจะทำให้ตาเสียหรือเปล่า
อืม
น่าจะเป็นเหตุผลว่ามันอาจจะแสงแดดจ้าเกินไปมันอันตรายต่อตามากกว่าถ้าโดนตรงๆแต่ในแง่ของความเป็นจริงสมมติเราไปนอนในโรงแรมอ่ะ
อืม อืม
ที่ไม่มีหน้าต่างเลยเป็นตึกใหญ่ๆจะรู้ได้ไงว่าไหนทิศไหนทิศไหนเป็นทิศไหน
ก็ต้องเปิด Google เอาเข็มทิศไปด้วยน้องไปเที่ยวไปเอาเข็มทิศไปด้วย
ต้อง เออ ไม่เราเคยทำจริงๆหรอเราไปเที่ยวดูไหม
แล้วก็ดู ไม่เขาหันเตียงไว้ทิศไหนกูก็นอนทิศนั้นแหละ
น่ะเห็นไหมฉะนั้นเรายังไม่รู้เหตุผลเลยนะครับว่าทำไมถึงห้ามนอนหันศีรษะไปทางทิศตะวันตกถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องแสงแดดทิศทางของแสงแดด
อืม
ที่แยงตา
เขาบอกว่าคุณแม่เนี่ยคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนาะ
อืม
ห้ามให้กินเฉาก๊วยเพราะว่าเดี๋ยวลูกจะตัวดำ
เฮ้อ เฉาก๊วยอ่ะมีนมช็อกโกแลตใช่ไหม
มีเฉาก๊วยมีนมช็อกโกแลตคือแบบของดำๆอ่ะ
มีของที่สีดำ
ห้ามกิน
เวลาเราพูดถึงความเชื่อเนี่ยเราต้องคิดถึงเหตุและผลของมัน
อืม
ว่าถ้ากินเฉาก๊วยแล้วจะ
เดี๋ยวสีเฉาก๊วยจะไปติดลูกที่อยู่ในท้อง
เอาจริงถ้าพ่อแม่ผิวขาวผิวเหลืองลูกออกมาผิวดำมึงมีชู้ มึงไม่ได้กินเฉาก๊วยมึงมีคนอื่น อ้าวจริงป่ะ
อ๋อเป็นข้ออ้างของแม่ที่แบบว่าถ้ารู้ว่าแบบมีชู้
อ่า ไม่น่ากินเฉาก๊วยเลย
ไม่น่ากินเฉาก๊วยตอนเอ้ยบ้า
เออ
ลูกเลยสีดำเลย
พอโอ้โหพอพูดเรื่องท้องเรื่องกินเฉาก๊วยเนี่ยมีกระทู้หนึ่งผัวมีกิ๊ก
อ่ะผัวมีกิ๊ก
แล้วเราท้อง
อืม
ลูกจะเป็นลูกเราหรือเปล่า
ฮะ คุณ กลับไปเรียน
เดี๋ยว มึงโรงเรียนไม่ได้สอนเรื่องพวกนี้มีอีก
จริงเหรอโรงเรียนไม่สอนเหรอ
โรงเรียนสอนเรื่องชู้ด้วยเหรอ
ไม่ดิสอนเรื่องการตั้งครรภ์ไหม
เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแบบวิทยาศาสตร์เดียวมันเป็นเรื่องตรรกะด้วยเว้ย
คือตรรกะคือผู้หญิงถ้าจะท้องได้หมายความว่าโครโมโซมต้องมีแบบว่า X กับ Y ผสมกันใช่ไหม
เอางี้มึงเป็นคนท้องใช่ไหมนั่นคือลูกมึง
ใช่
มันตลกมากคำถามที่ไม่คนไม่รู้มันไม่รู้จริงๆแต่เราอะตลก
เราต้องมีการ educate เรื่องนี้มากกว่านี้
คือเราไม่รู้เลยว่าเรื่องแบบนี้ต้องสอนเหรอ
อ่ะงั้นกลับมาถ้าผัวหนูมีชู้หนูท้อง
อืม
ลูกหนูเป็นลูกชู้หรือเปล่าตอบ
ไม่ใช่ ลูกมึงถ้ามึงไม่มีชู้ก็คือลูกมึงกับผัวครับผมได้ยินผมเห็นมาจริงๆแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟัง <laughs> แต่มันอด
พวกเราพยายามแชร์แฟกต์นะครับข้อเท็จจริง
แชร์แฟก มีอะไรอีก
เอาเด็กทารกที่เกิดมาแล้วมีปานคนโบราณเชื่อว่าอะไรวะ
ว่าตอนเด็กตายตอนชาติที่แล้วตายตอนเป็นเด็ก
ตอน ตายตอนเป็นเด็กเลยมีปานติดตัวมา
แต่จริงๆแล้วนั้นเกิดจากเซลล์ผิวหนังผิดปกตินะครับซึ่งอาจจะเป็นทั้งปานแดงหรือว่าปานสีอื่นๆหรือว่าเราเรียกว่า port wine stains นะครับเป็นความผิดปกติของหลอดเลือดที่พบได้ตั้งแต่ช่วงแรกเกิดจะเป็นผื่นแดงๆสีแดงสีม่วงอะไรเงี้ยซึ่งรอยโรคจะขยายตามพื้นที่ผิวของร่างกายเมื่อโตขึ้นแล้วก็เด็กบางคนโตมาหายไปเองหรือถ้าไม่หายก็เลเซอร์หาย
อ๋อแต่ถ้าแบบเอ้ยอันนี้ได้ยินมาอีกอย่างหนึ่งไม่อยู่ในแล้วถ้าเรามีปานหรือมีแบบไฝที่จุดเดียวกันกับคู่เราเป็นเนื้อคู่กัน
มึงผิวหนังมึงผิดปกติทั้งคู่ในจุดเดียวกันบังเอิญ
เฮ้ยคุณรู้เปล่าเรื่องนี้ต่อยอดไปอีกในกระทู้ฝรั่งเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมนุษย์ทุกคนน่ะถูกผลิตขึ้นมาจากรัฐบาล เดี๋ยว
ถูกผลิต
เออถูกแบบว่ารัฐบาลเป็นคนผลิตเพราะทุกคนอ่ะจะมีจุดสีแดงอยู่ในแบบแขนอ่ะสักที่หนึ่งสักพื้นที่หนึ่งอ่ะแล้วทุกคนที่แม่งอยู่ในเมนอยู่ใน community นั้นอ่ะมาเมนแล้วก็ถ่ายรูปจุดตาลแบบจุดสีแดงเออจุดเดียวกันทุกคนเลยนี่ก็แบบว่า
ว่ามีจริง จริงๆจริงๆเราก็มีนะเดี๋ยวนะรัฐบาลประเทศอะไรนะ
ไม่รู้ว่าเป็นกระทู้อังกฤษถ้าจะมีอเมริกาอ่ะอย่างเงี้ยผมมีจุดอยู่ตรงเนี้ย
อ่ะ งั้นกูไม่ใช่สัญชาติไทยละแล้วถ้ากดแล้วมันจะหายไปเลยฮะ
ไม่หายเป็นจุดแดง
เฮ้ยเรามีสักจุดหนึ่งเราหาก่อน
ๆเออ แล้วทุกคนใน community นั้นอ่ะก็คือเอารูปจุดที่มันอยู่ในจุดเดียวกันอ่ะแขนหรือขามาโชว์บอกว่าเอ้ย
มาโชว์ มาแชร์ว่าจริงด้วย
เออเราถูกสร้างขึ้น มา
I am a product of USA อย่างเงี้ยเหรอ
เป็นเหมือนแบบรัฐบาลสร้างโคลนนิ่งเราขึ้นมาหรือ something ประมาณนั้น
พอพูดถึงเรื่องนี้พอมันไม่มีเหตุผลอะไร support อะทำให้คนที่ค่อนข้างจะเป็นวิทยาศาสตร์อะพวกเราต้องการหาเหตุผลตลอดเลยมาอธิบายให้ผู้ฟังฟังนะผู้ชมฟังเพื่อนๆฟังเนี่ยฉะนั้นอะไรที่มันแบบอีหยังวะนะครับ
อืม กลับมาเรื่องความเชื่ออีกอันหนึ่งใกล้หมดแล้ว
<laughs> มันเยอะแล้วนะเนี่ย
ถ้าเออเขาบอกว่าตากระตุกขวาร้ายซ้ายดี
โอเค
ตากระตุกข้างขวาแปลว่าโชค
จะโชคร้าย
ขวาร้ายอาจจะแปลว่าจะโชคร้าย
จะเจอเรื่องร้ายส่วนตาข้างซ้ายจะเจอเรื่องดี
อืม ใช่แล้วถ้ามันกระตุกพร้อมกันน่ะ
ไม่ครับ เอาถือว่าเป็นศูนย์
อ้าว
ไม่ร้ายไม่ดี
เป็นเรื่องปกติ
อ้าว เราคิดแบบบวกเลขไง
อืม
เอาจริงอาการตากระตุกเราเรียกว่า eye twitching นะครับเกิดจากการพักผ่อนน้อยไม่ก็มีปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อตาอ่อนล้าอ่อนแรงนอนหลับไม่เพียงพอความเครียดตาแห้งฉะนั้นมันไม่ได้เป็นสัญญาณบ่งบอกเรื่องโชคลาง
อืม อืม
เพราะว่าอะไรจะเกิดมันขึ้นอยู่กับการกระทำ
แต่เป็นสัญญาณบ่งบอกเรื่องสุขภาพ
ถูกต้อง
อืม
ตากระตุกแปลว่านอนน้อย
ไม่ว่าจะข้างขวาหรือข้างซ้ายเนี่ยสุขภาพทั้งคู่นะครับ
หลังจากนั้นพอเราไม่รักษามัวแต่ไปคิดเรื่องโชคลางอีกวันหนึ่งปากกระตุกแล้ว
<laughs> ปากแตก
ปากกระตุก
อ๋อ
หน้ากระตุก
อันนี้
นอนน้อยนะครับทีเนี้ยให้เรามุ่งเป้าไปที่เรื่องสุขภาพก่อนถ้ามันเกิดความผิดปกติเกี่ยวกับร่างกายเนี่ยอย่าเชื่อโบราณว่าโดยไม่มีเหตุผลเราจะต้องมีสติถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับร่างกายเนี่ยไปหาแพทย์ดีกว่าแพทย์แผนปัจจุบัน
อืม เอ้ยมันมีนะที่แบบว่าอยู่ดีปากห้อยที่แบบว่าเป็นโรคปะเออปากขยับไม่ได้อย่างเงี้ย
คืออัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยมันต้องหาแพทย์
อืม
ไม่ใช่ไปลอดซุ้มวัดหรือว่าไปลอดท้องช้างลอดท้องช้าง
ลอดท้องช้างแล้วจะโชคดี
ถ้าช้างไม่เหยียบมึงมึงก็คงโชคดีแหละถ้ารอดมาแล้วไม่ตายอ่ะคือ ทุกอย่างที่มันเป็นความเชื่อคุณต้องไปดูเบื้องหลังประโยคนั้นว่าเขาต้องการจะบอกอะไร
อืม
อย่างเช่นอย่าเล่นซ่อนหาตอนกลางคืนอันเนี้ยเราเข้าใจได้เพราะว่าผู้ใหญ่คนโบราณเขาไม่อยากให้เราแบบเด็กเล่นซ่อนหาตอนกลางคืนเพราะมันมืดมันหาไม่เจอ
เออมัน อืม เขาก็ไม่เอาเหตุผลที่เขากลัวมาอธิบายเราเขาก็สร้างกุศโลบายอีกอย่างหนึ่ง
ให้มันเป็นสั้นๆเข้าใจง่ายและส่งต่อกันตามแต่เจเนอเรชันและวัฒนธรรม เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันอยู่กับคนไทยมาเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับตั้งแต่ฤกษ์งามยามดีการจะเริ่มงานใหม่การจะเปิดธุรกิจใหม่วันแต่งงานวันบวชเงี้ย
จริง อืม
คือเราไปผูกกับเรื่องความเชื่อมาตั้งนานแล้วดังนั้นเราพยายามทำความเข้าใจมันเพิ่มมากขึ้นนิดนึงในยุคที่มัน civilize ยุค millennial แล้วอ่ะ
คือบางอย่างมันมีเหตุผลรองรับ
อืม อืม
กับสิ่งที่เขาพูดผมไม่ได้ว่านะว่าคำว่าโบราณว่าไว้มันผิดเสมอนะมันแค่แบบว่าเขาอาจจะพูดไม่ครบหรือเขาไม่ได้พูดเหตุผลออกมา
อืม อืม หรือ
ทั้งหมดเขาพยายามซ่อนเหตุผลมันไว้
ใช่ หรือไม่สอดคล้องกับบริบทปัจจุบัน
อืม
เช่นนี่โหอันนี้เจอกับตัวเองก้างปลาติดคอให้เอามือแมวมาลูบคอเผอิญมีแมวพอดีที่บ้าน
อะไร อ่ะ ลองแล้วเป็นไง
จะฟาหยิบมาถูติดลึกกว่าเดิม
<laughs> เพราะอะไรเรากลืนลงไปใช่ไหม
แล้วก็แม่บอกว่าให้เคี้ยวข้าวเหนียวเป็นก้อนใช่ไหมแล้วกลืนทั้งก้อน
อืม ติดทีนี้ติด
คราวนี้มันเหมือนตอนแรกเราตอกตะปูเข้าไปที่คอเราอะ
อืม
ก้างอะมันเข้าไปแค่นี้ปึ๊กพอเอาข้าวเหนียวดันเข้าไปลึกกว่าเดิม
เอา
แล้วก็อ่านอีกกระทู้หนึ่งให้กลืนถั่วให้เคี้ยวหยาบๆแล้วกลืนกูกลืนจนกูอิ่มละวันนั้นน่ะก้างปลายังติดอยู่เลยสรุปจบที่หาหมอที่โรงพยาบาลปลาตัวละ20 บาทค่าเอาออก700หมอบอกว่า
เดี๋ยวรวมค่าข้าวเหนียวยังรวมค่าถั่วยัง
รวมแล้วประมาณ800อย่างนั้นนะเพราะว่าแทนที่มันจะปักลึกแล้วคีบออกง่ายหมอบอกว่าโผล่มาแค่มิลเดียวเอง
โหเกือบแล้วนะ
คือเราก้างยาวอย่างเงี้ยประมาณ2 เซนอะประเด็นคือตาบอดหรือไงทำไมถึงไม่เห็น
มึงแดกเข้าไปได้ไง
คือเป็นคนเคี้ยวไม่ละเอียดกินปลาสลิดแล้วมันคอเลือดไหลเลยนะคือคอเลือดไหลซิบๆแต่ว่าแป๊บเดียวก็หายเพราะว่ามันเป็นแผลเล็กสรุปก็คืออะไรที่เกี่ยวกับร่างกายหรือสุขภาพให้ไปพบแพทย์ปัจจุบันครับไม่ใช่เหี้ยก้างปลาติดคอทำไงดีเปิดดูโบราณว่าไว้เอาแมวขูดคอไม่ได้อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ละกัน
รีบเหรอ อืม เอาแมวมา เอาแมวมาคู สำหรับวันนี้โบราณเค้าว่าไว้ว่ายังไงไม่รู้แต่เราจะขอตัวลาไปแล้วนะครับ
<laughs> ก่อนที่โบราณจะว่าไว้นะครับมีคำหนึ่งโบราณว่าไว้ว่ากดไลค์กดแชร์
กด Subscribe นะครับ
Subscribe เพจนี้แล้วคุณจะโชคดีครับ
อันนี้เชื่อได้ เพราะว่าอะไร
ลองดูลองดูลองดู
รู้ป่ะเพราะว่าเราเอาแฟกต์เอาข้อเท็จจริงมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อนๆก็จะได้ความรู้ใหม่ๆไปในทุกอาทิตย์นะครับ
ถูกต้อง ไม่งั้นไม่ชื่อช่องว่า What the Fact หรอกครับ
อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากพวกเรา2คนแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งเนาะเมื่อกี้เราขอบคุณ
ขอบคุณ BC House Real Estate นะครับบ้านสำเร็จรูปนึกถึงบ้านสำเร็จรูปนึกถึง
BC House นะ ครับ Real Estate ด้วยนะครับ
BC House Real Estate ครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย